สวัสดีครับผมหอยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้กลับไปล้างแผลกลับมาจะโดนแล้วบ่ล่ะพ่อ
มาโดนเติมแล้วเด้
โดนเติมแล้ว
ครับผม ไปทุกมือเอารถไปโรงพยาบาลกันเด้
บายแล้ว โอ้ยกะใกล้แล้วล่ะใกล้สิเศร้าแล้ว
ใช่แล้ว
ครับ
เขาให้ย่างแล้ว
ครับเขาให้หัดย่างแล้ว
แมน
ให้ทางทีมไม่กระเท่าไป
นี่อยู่กับเขาเขาก็ให้ทิมมันแล้วแต่ว่ามาเขาก็บ่กล้าทิมแล้ว
เอาเอาย่านขาย่างบ่อยู่
ย่างขาย่างบ่อยู่
โอ้ยหมออนุญาตแล้วจัดเลยพ่อแลนเลยยังมือแรงมากแลนออกกำลังกาย
บ่ <laughs>
มันมึนบ่พอ
ฮะ
มึนบ่
มันเจ็บอยู่แล้วมันบ่มึนแล้ว
บ่อันพระตีนเฮากันลงพื้น
มึนตีห่วยมันก็เดียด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 เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่ามันแข็งแล้วล่ะ
ครับ
มันหันเดียดอยู่กับบ่กล้าเนาะแนวมัน
เจ้าไปย่างตากแดดที่นาดำ
อันนี้ <coughs> นี่เขาเขาบอกว่าได้เลยผมอยู่นี่มาจากแม่แล้ว
ครับไม่ต้องกลัวว่าเตีย <laughs> อยู่ใกล้หมอ
อยู่ใกล้หมอ
จังว่าโอ้ยเนาะ
ครับผม
งวดบางหนึ่งฝันดีแต่ว่าบ่มาเนาะพ่อเนาะ
โอ้บ่มาฝันฝันข้างดีๆดิ
ละฝันดีโพดก็บ่เป็น
อืม อืม
เนาะ
คือแผลสิเศร้ากับบ่รู้เพราะว่ามันย่างได้แล้ว
ครับ
อืมอาจฝันแบบนั้นน่ะฝันแบบนั้นผมว่าผมฝันดีแต่ว่า
ครับ
อาจแผลจะเศร้าก็ว่าได้
ครับ
<laughs>
โอ้
เศร้าเนี่ยรักษามาโดนแล้ว
ครับ
โอ้ยอันไหนก็ป้อมใช้หมดแล้วมันหมดหน่อยเกือบสองแสนเนี่ย
เอา
จ้ะ เพราะว่า
ค่านี่แล้วโอ้ยจะมันเสียกับเสียเวียนฟาดเคราะห์ครับ
เอาเอาใจซอยครับผมหมอหอยครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี่แต่ว่าจังไดกะวันที่หนึ่งกันตุลานี่เฮาต้องมาเดี๋ยวนี้ครับพ่อหอย
มาแล้ว
หายไปจากงวดนี้งวดงวดหนึ่งเก้าเขาเนาะงวดเก้าหนึ่งเขา
เขา แม่นหายแต่งวดนี้ละ
งวด
งวดหนึ่งเก้ามันเขาอยู่มันเขาตัวครับ
เข้าตัวกลับแมนเข้าเก้าหนึ่ง
แม่น เขาเก้าหนึ่ง
ผมคิดว่าโอ้ยพ่อหอยฝันจังคักปานนี้ฝันเห็นนายหลวงบอกสร้างขึ้นไปอยู่สั้นเก้าสิบแปดผมกระโดดซักอีกคือเก่าแล้ว
แม่น <laughs>
<laughs> นี่เป็นน้ำคิดบ้า
มันแผลจะเศร้า
ฮะ
ฝันแบบนี้ขัดแผลก็ยังเว้าอยู่มือน่ะแผลบ่เศร้านี่ถือเลขมีคนเอาเงินมาให้โลดอยู่นี่ว่าแผลมันเศร้า
ครับ ครับ เอาจังไรก็
อืม
ผ่านไปแล้วนะครับเฮาเว้ากันถึงอนาคตบาทนี่
ผ่านไปแล้วเอ้า แมน
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมบาทนี่
แมนฝันแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝันแต่ว่าบ่ได้ทำพิธีเพราะว่าถ้าของจะย่างอยู่พอสิทำพิธีได้
ครับ ที่จริงเหรียญล่อหาอยู่กับรวยไม่เลิกมีหลายเหรียญอยู่ดีครับ เพิ่นยังบ่ทันได้เอามาไหม
แม่นบ่ นั่นแล้วลองเอามาดู
ครับ
มันใกล้สิออกพรรษาแล้วศาลามันสิบ่อันใดยุก
อืม
เอามาดูจังๆโลด
ครับ
อืมขันจับเบิ่งได้การว่าซั่น
ครับ
เตรียมเลย
เดี๋ยวรอของดีก่อนเนาะในส่วนเลขทำพิธีเนาะเพราะว่างวดวันนึงนี่
แม่น แม่น มันเฮ็ดหลายเทื่อหลายมันก็เลย
เหรียญ เหรียญสตังค์เหรียญสตังค์บ่บ่ค่อยเข้า
เรื่อง บ่ใครเข้า
ครับแต่ว่าเหรียญล่อหางวดตอนนั้นเข้าฮอดสามงวดติดเลย
แม่น
เหรียญล่อหานี่
แม่น
เพราะฉะนั้นเลขทำพิธีพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนเพราะว่ามันหาของกันอยู่
ครับ
อืม
มากเอาเลขความฝันก่อน
แม่นเอาเลยความฝัน
นะครับเพราะว่าความฝันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็เข้าเลขความฝันนะ
เผาความฝัน
ครับ
ครับผม
เสียดายแต่แปดเก่าว่ามากแค่นั้น
เสียดายแต่แปดเก้าผมมาโอ้ยมันใจคักไหล
ไหม
บาดนี้
เสี้ยนหน่อยก็ใส่คือกันนะเนาะ
<laughs> คือว่าฝันแล้วครับ
ฝันแล้วงวดนี้เลขมันมาที่สี่เอาจดไหม
เล่าความฝันสู่ฟังสักก่อนพ่อ
เว่าความฝันจุฟันฝันว่าได้ขี่เหือมีแต่พระเป็นผู้พ่ายเองที่จับไม่ด้ามพ่ายนี่ก็มีแต่พระเป็นรูปพระพุทธรูปบัดนี้อยู่ใต้ก้องเรือมองที่เฮานั่งน่ะ
ครับ
พระเต็มหมดเลยมีแต่พระพุทธรูปเจ้าของไปแก้มาเออก็เลยตีแบบนี้ที่บาดนี้
ฟันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ท่านเข้าใจที่ฟังพ่อหอยเว้าความฝันพ่อหอยฝันว่าได้ขี่เรือ
ได้ขี่เรือพายเรือไปลงไปพ่อพระพุทธรูปไปพ่อพระพุทธรูปแล้ววันนี้โจมใช้เรือแล้ววันนี้พายมาไม่ด้ามพายเรือนี่ไม่ไม่พายนะ
ครับ
ก็ยังเป็นพระพุทธรูป
โอ้
มองหัวเพิ่นนั่นน่ะพายมาอืม
หัวไม้พาย
ก็เป็นพระพุทธรูป
ตรงตรงด้ามเนี่ยตรงหัวเป็นเป็นหัวเป็นพระพุทธรูป
แม่นแม่น เป็นพระพุทธรู้ป
โอ พายมา
เป็นรูปพระพุทธรูปบัดนี้ใต้กองเรือที่เฮานั่งนั่นน่ะ
ใต้ท้องเรือ
ครับมองที่เฮานั่งนั่นน่ะ
ครับ
มันเป็นครับเป็นครับพระพระหมอเฮานั่งบ่
เป็นคัน
มีแต่พระพุทธรูปตั้งโจโก้เจเจอยู่เออฝันแบบนี้อีกแล้วฝันเจอกับพระสงฆ์องค์พระเจ้าอืม
อืม แล้วบัดนี้ได้เอาพระพุทธรูปใส่เรือมาบ่ครับ
ได้เอาใส่ไพ่มาเลย
โอ
อืม้แต่ว่าตอนเอาขึ้นนั้นบ่ได้เอาขึ้นตื่นก่อน <laughs> ถ้าสิตีใช่จังได๋
มาเหาะ พายมาแล้วจักสิท่านได้ขืนบ่ขืนติ
แม่นแต่ว่าพระพุทธรูปได้ได้ไพ่มาได้อุ้มได้หยังเด้
ครับ
เออ
อุ้มมาใส่เรือบ่พอ
พระพุทธรูป ฮะ
อุ้มอุ้มมาใส่เรือบ่ค่ะ
ใส่เรือ
บ่ตอนพายเรือน่ะได้อุ้มได้จัดได้เพิ่นเพิ่นหลายเลี้ยนก็หลายสายอยู่แม่
เอาใส่เรือมาน่ะ
เอาใช้เรือมา
อื
อืม
มโอ้พายเรือ
จักสิตีใช่จังได๋
ขน พายเรือขนพระพุทธรูป
แม่น
แตะเก่าพระพุทธรูปนี่
พระนี่ก็สิบ่เป็นเก้าคือเก่าคนบ่ก็บ่รู้
พระพุทธรูปเป็นเก้าครับ
อืม
พระพุทธรูปนี่เป็นเก้า
เออ
อ๋ออันนี้ก็แล้วแต่ไผสิตีเนาะ
แต่แต่พอหอย ฝันแบบนี้แล้วบัดนี้
แล้วแต่สิตี
อ่าพอได้พระพุทธรูปมาแล้วมีคนมาเถียงกันที่บาดนี่
อืม
พ่ายมามีคนสองคนมาเถียงกัน
ครับ
เออ มาเถียงกันอยู่เลขมันออกแล้วนะว่าซั่นผู้หนึ่งว่า
เอา
เออ มันออกหกหนึ่งว่าซั่น เออ อันนี้มากันสองคนเนี่ยเลือดสิขึ้นฟังพอดี
ครับ
เออมันออกหกหนึ่งว่าซั่น
โอ
อีผู้นั้น้มันสิแม่นจังไหนหกหนึ่งอ่ะ เออว่าซั่นเพิ่นว่านะ
ครับ
คนผู้ใหญ่คือจังคนโบราณนี่ละว่าจะไปผู้ใหญ่อ้วน
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ว่าจะไป มันสิไปออกจังไดหกหนึ่งนะว่าซั่นฟังมาเดี๋ยวนี้นะว่าซั่น มันออก หกสามห้าว่าซั่น เพิ่นว่าที่สิได้บาทนี่ เออจักสิว่าจังได๋
เออ
เออ
โอ้ย
เออแต่ว่าหันไพ่พระพุทธรูปมาอยู่
ตอนตอนแรกคิดว่ามันสิได้ตีตัวเลขบ่แม่นตัวนี้
เรือสิขึ้นฟังพอดี เออ
โอ้ยฟังมาตั้งโดนบัดได้แท้ว่าต้องตี
บ่บ่
จุดไข่แม็กมาอยู่ตอนท้ายความฝัน
เพิ่นมาเถียงกันตอนท้ายความฝันตอนเฮือสิจอด
ครับ
ขนพระพุทธรูปเลยตื่นพอดีพี่
อืมบ่ทันได้ขนพระพุทธรูปขึ้น
บ่
โอ้
แต่ได้อุ้มได้หยัง
ครับได้ได้จับได้บ่ายอยู่
แม่น
ครับ
แต่เลขเขาเจ้าเถียงกันอยู่ฟังหมอเฮาสิขึ้นแล้ว
ครับ
เจ้าพระพุทธรูปขึ้นนั่นว่าออกไป
ครับ
เพราะว่าแกมา
ครับ โอ้ผู้ชายสองคน
ผู้ชายสองคน
คนหนึ่งวัด
มาเถียงกันผู้หนึ่งว่าเลขออกแล้วว่าท่าน
ครับ
หกหนึ่งว่าท่าน อีผู้นึงว่ามันจะเป็นหกหนึ่งจะไหนดูเนี่ยว่าท่านฟังมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้ก็หาเขาย่างมานี่ว่าท่านอีผู้นึงว่า
อืม ครับ
รถว่าที่บ้านเนี่ยอัน <coughs> ออกมาเดี๋ยวนี้ก็หาเขาย่างมานี่ว่าท่านอีผู้นึงว่า
ครับ
รถว่าที่บ้านเนี่ยอัน <coughs> หก สามห้าสตัวว่าท่านฟังมาอยู่ยกนี่
อืม
มันออกแล้วนั่นเลขนะหกสามห้า
ครับ
อีผู้นี้ก็ว่าเจ้าของนี่หกหนึ่ง
เจ้าของก็เจ้าของก็ฟังไม่ดีคือกันผู้นั้นก็ได้
แม่นเออ เพราะว่าที่เรือมันเทียบท่าพอดี
ครับ
เอาหัวเรือขึ้นแล้วแต่ว่าอัน พ่ายมากเรือไม่มีหมุนจอดแล้วนะ
ครับ
ก็เลยเขาเจ้าเถียงกันก็เลยตื่นจักเสียว่าจะไหนก็บ่รู้คือกัน <laughs> คนฝันอันนี้ฝันอีหลี อืม
บ่แม่น หกหนึ่งออกล่างหกสามห้าออกบนไปยังสั้นบ่
จักบ่รู้คือกันแต่ว่าเขาเจ้าเถียงกัน
ผู้หนึ่งฟังเอาตะล่างผู้หนึ่งฟังเอาตะบนบ่เหรอ
จักบ่รู้คือกัน <laughs> แล้วมาเถียงกัน
แล้วมาเถียงกัน หก
เนี่ย นี่ล่ะตัวนี้ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ครับที่บ่ได้บ่เรียนเด้
โอ้ฝันล่าเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆตัวนี้พ่อ
สดๆร้อนๆเนี่ยบ่ทันได้สอนสู่ผู้ใดฟังแก
อื
เนี่ยเลขเนี่ย
ม หกสามห้าวันทีบู
หกสามห้า
สวยงามอยู่ที่นี่นี่หกสามห้านี่
ห้วยไปซื้อหางลอตเตอรี่ไปรวดเรียกสามตัว
ไอ้คนที่โศกก็ตรงใจเนาะเตะเขากูปั๊บรถ
เอาเขาจะบอกอีหลีดีในความฝัน
บอกว่าจะตรงใจแล้วสามตัวตรงกันมับเลยแล้ว
เออ
หกสามห้าหกห้าสาม
แม่นบ่
ครับ
เอามันคือสิโตกันแท้
ของผมแต่ของผมเป็นเลขคำนวณนี่ครับ
บ่โอ้เรียกคำนวณเอา
ครับ ผมเป็นเลขคำนวณ บ่บ่บ่เป็นฝัน
ฝันมือขึ้นดินนั่นเลย
แต่ว่าฝันนั่นฝันแล้วบาดนี้เมื่อคืนกับฝันคือกัน
เออ เออ เอาไปได้เฮ็ดบ่
อืมเฮ็ดออกดิ
เอา
ออกมาขนาดมาตัดไหม
โอ้
โอ้ย
ย
แต่ว่าอยู่
เอาบาทนี้พ่อหอย
ว่าอยู่ดินบ่ออกมีดอกน้อยบ่อยู่บ้านอยู่เลาะทาง
นี่แล้ว
เดี๋ยวส่วนเลขทำพิธีคิดว่างวดนี้จะได้ทำบ่ครับ
ป่า
คิดว่าขันมี ของที่อันนั้นนะ
สิมาง่ายบ่นะของที่ว่าถ่ายอยู่
สิเว้าให้ฟัง ของอยู่บ้านธาตุเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าเฮาต้องไปบูชาเอาน้ำผัก
โอ้ ที่ล่อล่อที่ล่อนี่ก็คือล่อแนวที่จะไปบูชา
แม่น
เอา
บอกยังไงสิล่ะ
บอกง่าย
มันอยู่กับเจ้าอาวาสวัดบ้านธาตุบุงลมไฟไงเนี่ย
ครับ คันมีเงินไปบูชาน้ำเพิ่นนี่ได้ทันที
ได้ทันที
โอ้ยว่าจังสั่นเนี่ย มันกับบ่มาจากเทื่อแล้วคันบ่ไปบูชาน้ำเพิ่นเนาะ
เจ้าเพิ่นสิเอา สามพันพุ่นน่ะ
สาม
อีหยังอีหยัง
บุย
เงินล่อหา
อืม
เก่าคัก แต่ว่าเพิ่นสิเอาเพีย
เพิ่นสิเอา
เศร้า
ค่าบูชาสามพัน
แม่น
แล้วขั้นเลยถอนออกไม่แล้วเราไม่เฮ็ดได้บ่
โอ้ยบ่มีปัญหาโทรมาไม่แล้วก็ได้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลข
เอายัง เอายังสี่เอากับ อ่ารวยไม่เลิกก่อนโอ้ยบ่แม่นเอียงก่อน
อืม
เกี่ยว แม่น
เจอุเอากับเจอุก่อนก็ได้
นี่นี่อยู่นั่นคือเปิดก็มีคันเสียมาเฮ็ดเลขจังซี่เนาะ
อืม เอาแล้วเพิ่นล่อมันก็ได้
เนาะ
เงินล่อหานี่
เหรียญบาท
พลาดยาก
เหรียญบาทบ่ครับ
แม่นอยู่นั่นคือเปิดเหรียญบาท
เหรียญบาทเหรียญบาทได้เหรียญหาได้บ่ครับ
แม่นะครับ ล่อห้า เหรียญบาท
พ่อยพรุ่งนี้วันพระ
ว่าสิเฮ็ดใช้ชิมหาคำสิ
โอ้สิบห้าค่ำบ่ครับ
หา กู้เงินไปบูชาเอาน้ำเหล้าอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้ยอย่ากู้ท้อ
บ่ได้ก็สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเอาที่มีก่อนครับกระสันเอา
แม่น
เอาที่มีก่อน
เพราะว่ามันใกล้สิยกศาลาแล้วออกพรรษาสิกกศาลา
ครับ เอาจังไดกะ
มันก็ต้องดิ้นรนแน่หน่อยๆครับ
สิบห้าค่ำมันบ่แม่นหลังหวยออกบ่พ่อสิบห้าค่ำนะ
ครับ แม่นบ่
สิบห้าค่ำหลังหวยออกหรือก่อนหวยออกสิบห้าค่ำ
มื้อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้ออื่นแปดค่ำ มื้ออื่นวันพระ
อีกอาทิตย์หนึง
แม่น เฮ็ดกะแรงวันที่สามสิบพอดีวันที่หนึ่งแต่เช้าเลย
โอ้ยโทรศัพท์อันนี้ก็ซูมบ่ได้จะเป็นจังได
แต่ว่าคือสิบ่ได้เฮ็ดดอก ขันปูใหญ่อยู่นี่เพราะบีบขาบีบแข้งได้อยู่
จ้ะ
เราบ่อยู่ อ่า เข้าไปเบิกทางนี่ซื่อขันบ่มีอันนี้เบิกทาง เดี๋ยวนี้ผีให้เจ้าแห้ง
จ้ะ
อืม
เขาต้องมีของเบิกทาง
เอาโอเคครับผมมือนี้คลิปนี้เอาเลขความฝันพ่อหอยไปก่อนเดี๋ยว
ครับ
เลขทำพิธีเดี๋ยวสิได้ทำอยู่ดอกวันพระบอคิดว่าสิบห้าคำน่าจะท่านหวยออกก่อนหวยออกอยู่เนาะครับเนาะเลขทำพิธีเดี๋ยวให้หาของดีมาก่อน
แม่น หาของดีมาก
ขับหาของดีมาก่อนเลขความฝันพ่อหอย ในส่วนของเรือกับพระพุทธรูปพายเรือนี่บ่ต้องตี
บ่ต้องตี
เอาตัวที่เขาเว้ากันนี่โลด
เอาตัวที่เขาบอกกันนี่โลด
ผู้นึงบอกว่าเลขออกแล้วหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อีกผู้นึงบอกมันโมเมนต์มันออกหกสามห้า
หกสามห้า
ครับเข้าสีเสื้อเลขตัวไหนบาท
ได้ใจนี่เพราะว่าพายเรือมามันเป็นน้ำ
ครับ
มักหกหนึ่ง
อืมมาหกหนึ่ง
ใจพ่อหอย แม่น
เป็นแสง
เฮียหาเฮียหก
อืมแต่ไหนมันก็อยู่ในน้ำอยู่แล้วจังซั่นนะ
จ้ะ
อืมเฮาก็อันนี้เป็นเป็นแนวทางเราเบิ่ง
ครับผม
จ้ะ
อืม
เอาโอเคครับผมหกสามห้ากับหกหนึ่งนะครับให้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเป็นแค่ความฝันนะครับสอบกระจัดคัดกระพานเขาว่ากับบ่ฮู้ว่ามันจะออกหรือบอกแต่ตั้งแต่งวดเมื่อนึงนี่ขนาดว่าฝันดีคักๆคิดว่าสิออกบ่ออก
แม่น แม่น มันก็ยังบ่ออก
ครับครับหกสามห้าหกหนึ่ง
แม่น
โอเคครับพ่อหอยครับอ่ะมานี่ก็ที่รบกวนพ่อหอยซ้ำนี่ละพ่อ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้เจอุเพิ่นไปเอาเหรียญมาให้พ่อหอย
แม่น
<laughs> ครับขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ